สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะวันนี้เราลงพื้นที่นะคะกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านทะเลซับนะคะซึ่งเราจะมาพูดคุยกันนะคะในการแปรรูปกล้วยเคลือบช็อคโกแลตนะคะซึ่งผลผลิตกล้วยเนี่ยมีเป็นของดีของจังหวัดชุมพรนะคะจะมี วิธีการทำอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไรนะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณจันตนานามกรค่ะซึ่งเป็นประธานกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางด้านการเกษตรบ้านทะเลซับนะคะประสบการณ์การแปรรูปกล้วยมานานกว่า 10 ปีค่ะและก็ข้อมูลเหล่านี้นะคะคุณจันตนายินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com ค่ะสวัสดีค่ะพี่จันตนา
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นที่จะแปรรูปเนี่ยเรามีวัตถุดิบ ในการทำอย่างไรบ้างแล้วก็ ให้พี่จันตนานะคะได้พูดคุยกับทีมงาน
ค่ะ จริงๆแล้วค่ะ ในนามกลุ่มแปรรูปผลผลิตการเกษตร เราผลิตกล้วยเล็บมือนาง ประมาณ 10 กว่าปีนะคะแต่กล้วยเล็บมือนาง
ค่ะ
ที่เราผลิตอยู่เมื่อก่อนจะเป็นกล้วยเล็บมือนางอบธรรมชาติ
ค่ะ
เฉยๆ แต่ตอนนี้เรามา เป็นนวัตกรรมตัวใหม่มาทำกล้วยเล็บมือนางเคลือบช็อคโกแลตโรยด้วยเกล็ดทุเรียนนะคะ
ค่ะ
กล้วยเล็บมือนางเราจะคัดเป็น3ไซส์ตามกระบวนการจัดการคือคัดลูกใหญ่ลูกกลางและลูกเล็กนะคะ
ค่ะ
การบ่มโดยวิธีธรรมชาติ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาผลิตนะคะใช้ระบบบ่มธรรมชาติโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ ก็คือนี่คือวัตถุดิบที่มีต้องใช้กล้วยสุกกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่จันตนา
ใช่ค่ะ 100%ค่ะ
100% อย่างนี้ใช่ไหมคะ
100% ใช่ค่ะก็คือหมายความว่าทุกลูกหยิบออกแล้วสามารถหลุดออกจากขั้วได้
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก็
หักแล้วหลุดออกจากขั้วได้เป็นคือเราจะมีกระบวนการแยกลูกเล็กและลูกใหญ่
ค่ะค่ะ
แยกไว้คนละถังเพื่อไปผ่านกระบวนการ
ค่ะ ค่ะ
อบ
อบร่อน
ร่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่ผ่านการคัดแยกกล้วยแล้วนะคะจะมาสู่ในกระบวนการ
ร่อน
ร่อนนะคะ
เพื่อให้น้ำหวานของกล้วยออกจากเนื้อกล้วยนะคะ
ค่ะก็ใส่ในถาดแล้วจากนั้น
ใช้โดยวิธีร่อนค่ะ
หลังจากผ่านกระบวนการอบเล็กก็เรียงลักษณะนี้เสร็จแล้ว
อีก 24 ชั่วโมงเต็ม
ก็คือต้องเอาไปอบใหม่อีก 24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ค่ะเพื่อ
เพื่อจะได้กล้วยที่ 100% คือมีความแห้งแล้วก็ความเหนียวนุ่ม
มีความแห้ง เพิ่มความแห้งแล้วก็ความเหนียวนุ่ม 100%
ใช่ค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นวิธีกระบวนการอบแล้ว
ใช่ค่ะ
เราไปทำยังไงต่อคะ
หลังจากอันนี้แล้วเราก็จะมาคัดแยกลูกกล้วย
คัดแยกลูกกล้วยอีกเพื่อแยกขนาด
ใช่ แยกขนาดของคัดไซส์
ว่าจะถ้าในส่วนของกล้วยเคลือบช็อคโกแลตเนี่ยเราจะใช้กล้วยขนาดไหนอะคะ
กล้วย ใช้กล้วยลูกไซส์กลางแล้วก็ลูกตัน
ลูกไซส์กลางและลูกตันแบบไหนคะพี่ลูกตัน
ไซส์กลางก็คือลูกขนาดพอสมควรค่ะ แล้วก็ลูกจะตัน คือพอแห้งแล้วลูกข้างในจะไม่โพรง
ไม่โพรงนะคะก็คือคัดเลือกที่เป็นคุณภาพจริงๆ
ไม่โพรงค่ะเพื่อที่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอเราคัดแยกกล้วยมาแล้วนะคะ เราได้ขนาดแล้วเราจะมาใช้ไม้ ที่มีความแหลมของไม้ก็คือเหมือนไม้จิ้มฟัน
ค่ะ
แต่จะมีความแหลมของไม้ทั้งสองด้าน
เป็นไม้จิ้มฟัน ค่ะ
นะคะ เพื่อมาเสียบที่ลูกกล้วย
ค่ะ
นะคะเพื่อเสียบที่ลูกกล้วยก็จะมาอยู่ในสภาพอย่างนี้
อ๋อคือเสียบไว้ทั้งหมดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะคือเป็นกระบวนการที่เราเสียบวางไว้นะคะ
ค่ะ หลังจากที่เสียบเสร็จแล้วเราขั้นตอนต่อไป
ก็จะมาเคลือบ
เคลือบกับช็อกโกแลตค่ะในส่วนของช็อกโกแลตเนี่ยต้องเป็นช็อกโกแลตแบบไหนคะพี่จันตนา
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่เราสั่งตรงมาจากมาเลย
ค่ะ
นะคะ เป็นช็อกโกแลตของ ทำให้แห้งตัวไวนะคะ แต่เทคนิคในการเคลือบช็อกโกแลตก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่สามารถทุกคนยังต้องคิดค้นกันตรงนี้ว่าช็อกโกแลตเวลาเราเคลือบเราต้องใช้อุณหภูมิของความเย็นเข้ามาช่วยหนึ่งต้องตุ๋นช็อกโกแลตนะคะด้วยความร้อนแต่จะต้องตัดด้วยอุณหภูมิความเย็นก็คือใช้ระบบแอร์
ค่ะ ค่ะ ก็คืออยู่ในห้องแอร์
ใช่ค่ะ
ถือว่าจะมี
จะผ่าน
จะผ่านนะคะ
นะคะ ถึงจะแห้งช็อกโกแลตถึงจะได้กระบวนการที่แห้งตัวไว
วันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณพี่จันตนานามกรมากค่ะที่มาให้ความรู้นะคะในการ
ค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์การแปรรูปกล้วย เล็บมือนางเคลือบช็อคโกแลตนะคะซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าสร้างรายได้กับทางกลุ่มเป็นจำนวนมากเลยค่ะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่พี่จันตนาได้นะคะวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะคะอรวรรณรักษาผลและก็คุณจันตนานามกรต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ